เช่าจักรยานนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเดินค่ะ จักรยานเยอะมาก นะจักรยานเยอะมากนะคะ20 บาทเนาะ20 บาท คันละ20 บาท เห็นไหม เขาได้ขี่จักรยานเที่ยวรอบสวนสัตว์นะคะเพราะมันไกลค่ะเนื้อที่500กว่าไร่ค่ะ546ไร่ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เด็กเสื้อสีชมพูค่ะ มีคนมาใช้บริการเยอะมากเลยค่ะ ต้นไม้ต้นนี้สถาปัตยกรรม เนาะสวยเนาะ นี่กระเรือนไทยนี่สวยค่ะ ต้นสนก็สวยค่ะ เรือนไทยสวยมากเป็นศาลาร้างค่ะ คงได้เวลาใกล้จะกลับแล้วนะคะสำหรับชมสวนสัตว์ค่ะ ก็คงไปที่สวนน้ำต่อค่ะสวยนะคะ ตรงแยกทางเข้า สวนสัตว์ค่ะเขียนว่าสถานี รถไฟเล็กค่ะสถานีรถไฟเล็ก เนาะ คนก็คงจะนั่งคอยค่ะตรงนั้นเป็นร้านอาหารคนเต็มเลยค่ะ ขี่จักรยานกัน มันกว้างนะคะใช้จักรยานจักรยานขี่3คนก็มีค่ะ ขี่3คนค่ะ รถ เป็นรถไฟเล็กนะเป็นรถไฟเล็กนะคะ ไฟเล็กมาเลยค่ะนะเต็มเลยตอนนี้ตอนเที่ยงนะคะ บริการ ร้านอาหารที่สวนสัตว์คนใช้บริการเยอะค่ะอ๋อเด็กๆนักเรียน เยอะแยะเลยค่ะ อ๋อเด็กใส่เสื้อสีส้มขี่จักรยานจะปิดเทอมนะทุกโรงเรียนก็พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ นะอันนี้เด็กนักเรียน ดื่มโค้ก ดื่มโค้ก happy นะคะ happy ขี่เร็วเฟี้ยวเลยค่ะ ขี่เร็วมีความสุขนะเด็กๆร้านกาแฟสวยค่ะแม่ยายคอฟฟี่ แม่ยายคอฟฟี่นะคะชื่อร้านค่ะ ชื่อร้านว่าแม่ยายคอฟฟี่นะคะตกแต่งร้านได้สวยงามค่ะ นะ มีตู้เย็นแช่ มีคำว่า welcome นะคะ welcome ยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็มีดอกไม้สีเหลืองข้างหน้าร้าน นะ ข้างในก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มของกิน เอ ขี่จักรยาน ขี่จักรยานขี่จักรยาน เป็นรถไฟนะคะรถไฟรถรางค่ะรถไฟรถรางเป็นรูปยีราฟนะคะเป็นรูปลายยีราฟค่ะ